สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กันในรายการ Hot Issue นะครับอยู่ในแพลตฟอร์มของ InfoQuestNews นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมชัยรัตน์ผู้มาลานะครับจะชวนคุณผู้ชมมาเกาะติด ในส่วนของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ล่าสุดเองเนี่ยราคาของ Bitcoin เองสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนทั่วโลกนะครับที่ขึ้นไปทุบสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับหลังจากที่นายอีลอน มัสก์นะครับ CEO ของบริษัท Tesla ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประกาศนำเงินสำรองของบริษัทเนี่ยเข้าไปซื้อของ Bitcoin นะครับเพื่อคาดหวังตัวผลตอบแทนนะครับแล้วก็บริหารเงินสดของบริษัทด้วยนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวด้วยนะครับว่ามีหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้นสหรัฐเองก็เตรียมนำเงินสดในบริษัทเนี่ยเข้าไปซื้อ Bitcoin นะครับเพื่อบริหารเงินสดด้วยเช่นกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชวนคุณผู้ชมนะครับไปอ่านใจของนายอีลอน มัสก์กันนะครับว่าทำไมเขาถึงนำเงินสดของบริษัทเข้าไปซื้อ Bitcoin นะครับผ่านมุมมองแล้วก็ประสบการณ์นะครับของกูรูท่านนี้นะครับดร.เอกลาภ ยิ้มวิไลนะครับ CEO ของบริษัท Zipmax ประเทศไทยนะครับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนะครับบริการซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ได้ license จากกลต.ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับดร.แล้วครับ สวัสดีครับดร.แบงค์ครับขออนุญาตเรียกดร.แบงค์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ได้ครับ ดร.แบงค์วันนี้มา วิเคราะห์ให้หน่อยนะฮะอ่านใจอีลอน มัสก์หน่อยว่าทำไมอีลอน มัสก์วันนี้ถึงเอาเงินของบริษัทเข้าไปซื้อ Bitcoin เขามองเห็นอะไร มองเห็นโอกาสอะไรครับดร.
คือผมว่าทางอีลอน มัสก์เนี่ยครับเขาก็เป็นคนที่สนใจและ
อืม อืม
ชอบเรื่องคริปโตเคอเรนซีมายาวนานแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่ช่วงนี้
อืม
เขาก็ support สนับสนุนนะครับเรื่อง Bitcoin เนี่ย
อืม
มาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ถามว่า ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขามีการซื้อขายมาผมก็เชื่อว่าอาจจะน่ามีบ้างนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เขาก็มีการออกทวีตใช้ Twitter ใช่ไหมครับ
ใช่ใช้ Twitter
เป็นการทวีตเหรียญอื่นเหรียญ Dogecoin คือเหรียญน้องหมาเหรียญ
อ่า อันนั้นก็ ร้อนแรงเลย
น้องหมาน่ารักซึ่งร้อนแรงมากนะครับ
ครับ อืม
ก็ทำให้เราเห็นว่า อีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียล
อืม
ครับเขา Twitter เขาโพสต์อะไร
ครับ
<laughs> ราคามัน
ไปหมด
ไปหมดนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกัน อีลอน มัสก์เนี่ยครับเขาเป็นคนที่และเขาก็พูดมาหลายครั้งนะครับ
อืม
ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกลต ที่สหรัฐ นะครับ
ครับ
เขาบอกเลยว่าเขาไม่ support เขาไม่ชอบพูดมาหลายครั้งมากนะครับ
ทำไมฮะทำไม
เขาเห็นว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ ผมจำได้น่าจะสัก 2 ปีที่แล้ว
อืม
ที่นายอีลอน มัสก์บอกว่าเขาจะเอา Tesla เนี่ยครับ go private คือ
อืม
จะเอาออกจากตลาดหุ้น
อืม
นะครับและจะซื้อหุ้นคืนคิดว่าตอนนั้น
ครับ อืม
420 ดอลลาร์ต่อหุ้นอะไรสักอย่างนะครับ
ครับ
ซึ่งมันเลยทำให้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับอืม
กลตที่สหรัฐเขาก็เลยได้มีการบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม อืมอืม
คุณบอกว่า มันเหมือนกับมา manipulate ตลาด
อืมอืม
มันเหมือนกับว่าคุณมา
ครับ
สร้างราคาในตลาดให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ครับ
ก็เลยบล็อกนะครับ
อืม
จนถึงขั้นที่ต้องให้มีคนมา ตรวจสอบ Twitter ของนายอีลอน มัสก์ก่อนที่เขาจะทวิตด้วยซ้ำนะครับ
อืมครับ
เรื่องที่ 2 ที่นายอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ชอบ ทางด้านเรื่องของกลตที่สหรัฐเพราะว่าเขาไม่ชอบพวกกลุ่มที่ชอบ
ครับ
short หุ้น
Short sell
short sell
GameStop อืม
อย่างเช่นที่เขา short sell แบบเห็นว่าเอ๊ะทำไมคิดว่าบริษัทเทสลาเนี่ย
ครับ
จะเจ๊งจะล้มเหลวเหรอไป short หุ้นเขาเนี่ยจริงๆมัน
อืม อืม
ภาษาอังกฤษคือ counter productive
ครับ
นะครับมันไม่ได้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นเลยคุณคิดว่ามูลค่าจะลดลงด้วยซ้ำแล้วคุณเหมือนกับพนันว่ามันจะลดลงนะครับ
อืม ครับ
ก็เลยไม่เคยชอบ
อืม
พวกที่ short อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยมีการแบบ
อา ส่งสัญญาณไหม
ส่งสัญญาณอะไรต่างๆในหุ้นต่างๆที่แบบที่คน
อาๆๆ
short ไปเยอะโดยเฉพาะพวกกองทุน
ครับ
Wall Street ต่างๆหุ้นพอวิ่งไปเขาก็จะเรียกว่าเกิด
ครับ อืม
short squeeze
อืม
short squeeze ก็คือพวกที่ short เนี่ยก็ต้องเอาเงินมาวางถ้าเงินวางไม่พอคุณก็เจ๊งไป
ครับ อืม
คุณก็ถูก liquidate ไป
ครับ
นะครับ ก็เราก็เริ่มเห็นว่านายอีลอน มัสก์เนี่ย
อืม
ก็เห็นว่าการที่เขาใช้ Twitter ที่จะมาพูดในความแบบความรู้สึกของเขาความสนใจของเขาเนี่ยและถูกมาห้ามเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเริ่มต่อต้านเรื่องสถาบันอะไรมากขึ้นนะครับ
อืมอืมๆ
แต่เหตุผลที่เขามาซื้อ Bitcoin เนี่ยครับ
อืม
คือเขาก็เห็นอยู่แล้วว่า
อืม
ทางตัว Bitcoin นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อา
มากกว่าถือ US ดอลลาร์ ทิ้งไว้ในบัญชีทิ้ง
อา ครับ
US ดอลลาร์ไว้ในบัญชี
อืม
ของบริษัท
อืม
ก็ไม่สร้างผลตอบแทน
อืม
ไม่มีการงอกเงยอะไรขึ้นมาเลยนะครับ
คือหมายถึงว่าบริษัทถ้าเทียบกับบริษัทไทยเองก็มีตัวกระแสเงินสดกำไรสะสมที่เป็นเงินสกุลเงินบาทอยู่
ใช่ครับ
คือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐเองก็มีกระแสเงินสดที่เป็นกำไรสะสมเป็นสกุลเงินดอลลาร์อยู่จำนวนมากเหมือนกันถูกต้องไหม
จำนวนมากใช่ครับ
แล้วก็คือที่ดรแบงค์บอกว่าสกุลเงินดอลลาร์มันอาจจะมีการถดถอยลงเขาก็เลยเปลี่ยนโยกเงินตรงเนี้ยเอามาลงในบิตคอยน์
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้เป็นผู้บุกเบิกนะครับ
อ่า เออ
ผู้ที่บุกเบิกแล้วก็สำหรับ ปลายปีที่แล้วนะครับก็คือบริษัท
ครับ
MicroStrategy
อืม
นะครับซึ่ง CEO Michael Saylor เนี่ยครับ
ครับ
ก็ได้มีการซื้อ Bitcoin เยอะ
ครับ
นะครับผมว่ามูลค่าประมาณสัก 1,000 ล้าน US ดอลลาร์
อืม
นะครับก็ประมาณ 30,000 ล้านบาท
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
โดยคิดว่าแทนที่เขาจะเอาเงินที่เขาเก็บในคลังไว้เงิน US ดอลลาร์เขาก็มาซื้อ
อืม
Bitcoin ดีกว่า
อา
ก็เริ่มซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บต่างๆนะครับจนถึงขั้นที่เมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้ว
อืม อืม
ทาง Michael Saylor เองก็ได้มีการจัดสัมมนามา
ครับ
ขึ้นมาเรียกว่า Bitcoin for Corporations
อืม
แล้วเชิญบริษัทใหญ่ๆมามากเลยครับ Microsoft Apple Google นะครับ
อา ครับ
เข้ามานั่งฟัง
อืม
ว่าโอเคถ้าคุณเป็นบริษัทขนาดนี้
อืม
คุณควรซื้อ Bitcoin เพราะทำไมนะครับควรซื้อยังไง
อืม
นะครับก็เริ่มมีตรงนี้มากขึ้นแต่ผมเชื่อว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับเราจะสังเกตเวลาบริษัทเขาซื้อ Bitcoin เขาจะไม่บอกว่าเขาจะซื้อแล้วนะ
อา
คือเขาบอกว่าเขาซื้อแล้ว
เขาซื้อแล้วแล้วค่อยประกาศอืม
นะครับ เขาซื้อแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างฉลาดอย่างเช่นของนายอีลอน มัสก์นะครับ
อืมอย่างงี้ขอชวนอนุญาตชวนคุยในเรื่องเชิงกฎหมายนิดหนึ่งเรื่องของบัญชีอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเหมือนว่าตัว Tesla เองก็เป็นบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอย่างงี้เองการบันทึก มูลค่าของ Bitcoin อยู่ในบริษัทเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาในมูลค่าแบบไหนอะที่คุณแบงค์มอง
ผมว่ามันเป็น asset ฮะมันก็เป็น
เป็น asset ได้
มันก็อยู่ฝั่งในขาบัญชีครับมันก็จะมี
อืม
สินทรัพย์กับหนี้สินใช่ไหมฮะ
อาๆใช่ๆ
มันจะต้องอยู่ในสินทรัพย์นะมันเป็น asset แล้ว
อ๋อ อืม
ซึ่งก็ ทำให้เกิดข้อคิดที่ น่าคิดมากๆเลยนะครับ
อืม
ก็คือว่าตอนนี้คนก็เริ่มเห็นแล้วว่า Bitcoin เนี่ยมันไม่ใช่เงิน มันเป็นสินทรัพย์
มันเป็นสินทรัพย์แล้วแหละ
มันเป็น asset แล้ว
อื มๆๆ
นะครับซึ่งก็ทางสำนักงานกลต.บ้านเราก็ถูกต้องว่ามันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม
นะเป็น digital asset
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่าโอเค Bitcoin เนี่ยเป็น asset แล้ว
อืม
นะเป็น digital asset แล้วก็สามารถ book ในบัญชีได้
อืมอือๆ
นะครับเพราะว่าแต่ก่อน เงินสดก็ถือว่าเป็น asset ใช่ไหมครับเป็น
ใช่
cash หรือ
ใช่
cash equivalent อะไรต่างๆ
อืม
ตอนนี้ก็มี digital asset เป็น asset ในบัญชี
อืม
ขึ้นมา
Asset back ใช่
ใช่ครับครับครับ
อาโอเคๆอย่างบริษัทอื่นๆที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดสหรัฐเองก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำเหมือนนาย Elon Musk เหมือนกัน
มีข่าวนะครับ
อย่าง Apple
มีข่าว Apple ว่า
พี่แบงค์มองว่าเป็นไปได้ไหม
ผมว่ามีความเป็นไปได้แต่ผมว่า เขาก็ต้องดูแล้วก็ศึกษานะครับ
อืม
ผมจะไม่ตกใจเลยว่า Apple เองก็อาจจะมีระบบ Ecosystem เรื่อง Payment เรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลของเขาเอง
อืม
อาจจะมี Apple Coin Apple Token อะไรต่างๆก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืมครับ
เพราะว่าเขามี App Store ของเขาอยู่แล้ว
อืม
ที่คนก็ใช้เงินจ่ายอยู่แล้ว
ครับ
เขาอาจจะมี payment ecosystem ตรงนั้นมากขึ้น Apple Wallet ก็มี
ครับ
Apple Pay เขาก็มีใช่ไหมครับก็
อืม
มันไม่ได้เป็นการกระโดด แบบไกลแบบไม่ต้องก้าวไกลที่ไปโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับ
อืม
Apple นะครับ
อืม
แต่มันก็มีบริษัทอีกเยอะมากครับที่นอกจาก
ครับ
Apple แน่นอนว่า Tesla เนี่ย
อืม
พอดี Tesla เป็นบริษัทที่โด่งดัง
ครับ
นะครับเป็นบริษัทที่ทุกคนก็รู้หมดเป็นแบรนด์เนม
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็มาซื้อตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็เกิดความฮือฮาในตลาด
อืม
นะครับผมเชื่อว่ามันกำลังเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ของการที่เห็นว่า มันเริ่มมีการยอมรับ นะครับโดยบริษัทระดับอย่าง Tesla แล้ว
อืม
แล้วถ้าคนอื่นไม่ตามเนี่ย เขาจะตกรถไฟหรือเปล่าหรือจะยังไงแต่ว่าถ้า Tesla ทำได้เนี่ยทำไมบริษัทอื่นทำไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับครับอย่างนี้ถ้ามองในเชิงของราคาแล้วกันครับดรอย่างราคาเองเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะตอนแรกจะไปเจอภาวะฟองสบู่แล้วจะลงแล้วปรากฏว่านายอีลอน มัสก์มาเหมือนจุดชนวนรอบใหม่ให้บิตคอยน์เข้าไปอีกตรงนี้เองดรมองว่าภาพของราคาวันนี้เนี่ยมัน มัน overbought มากเกินไปหรือยังหรือว่าดูแล้วเนี่ยรอบนี้มันจะไปต่อได้อีกแค่ไหนเพราะว่าบางคนบอกไปถึง100,000ดอลลาร์เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับ เพราะว่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยหรือว่าไปเร็วหรือว่าจะใช้เวลาหรือว่าอาจจะมีการย่อก่อนก็ได้
อืม
นะครับ แต่โดย nature ของมันแล้ว Bitcoin เนี่ยครับเป็น asset ที่โตได้ตลอด ถ้าเขาไปถึง 100,000 ดอลลาร์ แสดงว่า Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยก็คือ 2.1 ล้านล้าน
อืม
US ดอลลาร์
อืม
ตอนนี้ Market Cap ของทองอยู่ที่ 9 ล้านล้าน US ดอลลาร์
โอ้
นะครับคือมันยังมี
ครับ
upside
อีกเยอะ
อีกเยอะนะครับ ถามว่าอาจจะมีการย่อไหมมีการปรับฐานไหม อันนี้ก็น่าจะมีถ้ามีก็เป็นเรื่องที่ healthy เป็นดีที่กับตลาดตลาดอะไรที่ขึ้นตลอดตลอดมันก็ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่
อืมอืมอืม
ถ้ามีการขึ้นแล้วมีการพักตัวบ้างนะครับ
ครับอืม
แต่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว
อืม
พอวิ่งมาจาก 1,000 ดอลลาร์ไป 20,000 ดอลลาร์ ไม่ค่อยได้มีโอกาสให้พักเลย
อืม
นะครับ 1 ปีเต็มๆตั้งแต่
ครับครับ ครับ
2017 จนถึงต้นปี 2017 ถึงปลายปี 2017 ขึ้นจาก
อืม
1,000 ไปถึง 20,000 ก็คือ 20 เท่า
อืม
นะครับในเวลาอันรวดเร็ว อันนี้เรามาจาก 20,000 US ดอลลาร์ นี่เขาแค่ไปแค่เท่าตัวกว่าๆเอง
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ที่คุณโซ่ได้ถามเรื่องของ ฟองสบู่ เวลาฟองสบู่เกิดขึ้นมันไม่มีคนรู้หรอกว่าอยู่ในฟองสบู่
รอแตกแล้วถึงค่
มันแตกแล้วมันค่อยจะรู้ว่าอ๋อมันคือฟองสบู่
อยจะรู้ อืมอืมอืม
มันไม่มีใครรู้ว่ามันมีแต่คนบอกอ๋อมันคือฟองสบู่มันคือฟองสบู่ แต่ว่าถ้ามันไม่แตกมันไปเรื่อยๆอ้าวมันไม่ได้ฟองสบู่นี่นา
อา
ใช่ไหมครับ
อาอืมครับ
ฟองสบู่จะรู้เมื่อวันที่มันแตก
อืมอืมอืมครับอย่างนี้เองรอบนี้ดรแบงค์มองว่าภาวะแบบไหนที่จะเห็นสัญญาณของราคาที่เรียกว่าฟองสบู่ต้องถึงแบบ3ล้านบาทเลยไหม4ล้านบาท5 ล้านบาท
มันตอบไม่ได้จริงๆครับ
อืม
แต่มันตอบไม่ได้จริงๆ แต่ว่า มันก็เคยมี คำพูดนะครับ ในนักเทรด Wall Street บอกว่า ถ้าอยู่ดีๆ คุณนั่งแท็กซี่แล้ว คนขับแท็กซี่ชวนคุณลงซื้อบิตคอยน์ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะขายได้แล้ว
อ๋อ <laughs> คือเหมือนทุกคนขับแท็กซี่ก็ยังรู้จักบิตคอยน์ซื้อขายได้อ๋อโอเค
คุณ ยังและยังซื้อยัง ซื้อขาย คือหมายความว่าอันนั้นอาจจะเป็น bubble แล้วฮะ
เป็นไม้สุดท้ายที่
คือหมายการ bubble ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าผู้ซื้อล้นมาก เข้ามามาก
อืม
มากกว่าผู้ขายเยอะ
โอโอเคโอเค
และถ้ามันมีวันหนึ่งที่มันไม่มีผู้ซื้อแล้วล่ะครับ มันไม่มีเงินที่จะซื้อ มันไม่มีอะไรจะซื้อแล้ว
อ
มันไปต่อไม่ได้แล้ว
ืม อืมอืมอืม
พอคนมันก็จะเริ่มขาย มันก็เริ่มขาย แล้วมันก็จะเป็นโดมิโน ขาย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 ขึ้นมา มันก็ตกลง
อืมโดมิโนบิตคอย
มันเป็นทุกอย่าง
เออ
asset ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
อืม
ถ้ามันขึ้นเยอะ มันก็มีวัน หล่นลงมา
ครับ
พอมันมีผู้ซื้อมากกว่าผู้ขาย มันก็ขึ้น
ครับ
แล้วถ้ามันมีผู้ขายมากกว่าผู้ซื้อ
ครับ
มันก็หล่น
อืม
มันก็โดย nature แต่ว่าอย่างที่ได้เรียนคุณโซ่ไปก็คือ เราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะอยู่ในฟองสบู่เมื่อไหร่ เราจะรู้ตอนที่มันแตกนั่นแหละครับ
อืมโอ
ว่าโอเค ผมก็ครั้งที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ในฟองสบู่นะ
อา
ตอนที่ขึ้นไป 20,000 US ดอลลาร์เนี่ยก็นึกว่าจะไปต่อ
ครับ อืม
มีแต่คนบอกจะไปต่อจะไปต่อ
ครับ
มันมารู้อีกทีตอนที่มันแตก
อืมครับครับงี้ผมขออนุญาตชวนคุยอีกนิดเรื่องของพฤติกรรมราคาของ
นะครับ
Bitcoin อย่าง pattern เดิมๆเองเนี่ยแรงเหวี่ยงมันจะค่อนข้างแบบโหเยอะมากเลยหลังๆนี่มีสถาบันเข้ามาบริษัทขนาดใหญ่เข้ามาลงทุน ดูเหมือนว่าเงินเหล่านี้ ทุกคนจะค่อนข้างแบบเชื่อใจว่าเงินเหล่านี้มันจะมั่นคงไม่ไหลออกได้ยากๆเหมือนแบบรายย่อยที่ไปเล่นกันตรงนี้ดรแบงค์มองว่าพฤติกรรมของราคาเนี่ยมันจะเหวี่ยงเหมือนกับในอดีตไหมหรือว่ามันจะมีเสถียรภาพมากกว่าเดิมขนาดไหนในวันนี้
คือจากประสบการณ์นะครับราคา Bitcoin มีความเสถียรภาพมากขึ้นทุก cycle
ทุก cycle
รอบนี้ไม่ค่อยเหวี่ยงมากเหมือนรอบที่แล้ว
อืม
รอบที่แล้ว เวลาหล่นวันหนึ่งนะครับ 20% ก็มีการหล่น
อืม
1วันแต่ว่าวันนี้เวลาเราเห็นหล่นเราไม่ค่อยเห็น20อาจจะเห็น 10% เพราะว่า
อืม
ตลาดมันเริ่มมีผู้ซื้อเข้ามามากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหล่น มันก็มีผู้ซื้อที่สามารถ support ได้มากขึ้น
ครับ
Market มันก็เริ่มกำลังเกิด equilibrium เกิดขึ้น นะครับเริ่ม stabilize มากขึ้น
ครับ
นะครับเราจะเห็นทุก cycle ที่ Bitcoin มี
อืม
นะครับมันก็จะถูก stabilize มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
volatility ก็จะต่ำมากขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
มันทำให้เกิดตลาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็น efficient market economy
ครับ อืมอืม
นะครับเพราะว่า ผู้ซื้อผู้ขายมันก็เริ่มมีมากขึ้นสถาบันก็มาสถาบันก็ไม่ยอมให้ขาดทุนหรอกใช่ไหมครับเขาก็หาเงินเข้ามา
อืมอืม
support มาซื้อเพิ่มอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น มันก็จะเริ่มเป็น asset class ที่มีความมั่นคงมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ เป็น asset class ที่เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว mature ขึ้นมาแล้ว
อืม
พอมัน mature ขึ้นมาแล้วคนที่มีเงินระดับเป็นผู้ใหญ่จริงๆระดับโอ้พันล้านหมื่นละโอเคเขาก็พร้อมที่จะซื้อ
อืม ซื้ออ๋อ
นะครับมันไม่ได้เป็นเงินอินเทอร์เน็ตที่พวก tech จ๋าๆมาเล่นอะไรกันแล้วมันเป็น ทรัพย์สินที่เทสลามาลงทุนแล้วนะ
ครับสุดท้ายอยากให้ดรแบงค์ช่วยฝากอะไรถึงผู้ลงทุนหน่อยครับเพราะว่าอย่างตัวตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยอย่างคนเก่าๆเดิมๆเนี่ยเคยผ่าน crisis ต่างๆมาตลาดหุ้นก็เคยแบบโอ้ crash มาหลายๆรอบแล้วอย่างตัวตลาดนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่มีแบบ crisis หนักๆอย่างนี้ให้ดรแบงค์ช่วยฝากอะไรถึงเป็น mindset ให้กับผู้ลงทุนหน้าใหม่ๆหรือว่าการเฝ้าระมัดระวัง ความอันตรายหรือว่าที่จะมาพร้อมโอกาสด้วยก็ได้ครับ
ครับ คือช่วงนี้ครับ เพราะว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลมี โดยเฉพาะราคาของ Bitcoin เนี่ยมีการขึ้นไปเยอะนะครับ
อืม
มันก็จะ มีคนแนะนำเรื่องเหรียญใหม่ๆเหรียญแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมาเอ้ยอันนี้เหรียญนี้ดีนะ
อา อืม
ก็ลองควรที่จะศึกษาก่อน
อืม
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ควรที่ต้องศึกษาก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องที่2ก็คือ เพราะว่าเงินมันเข้ามาในระบบพวกนี้เยอะ มันจะมีพวกมิจฉาชีพ พวกฉ้อโกงเนี่ยเข้ามาเยอะ
อืมๆๆ แชร์ลูกโซ่ไหมเกี่ยวไหม
แชร์ลูกโซ่พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอนให้เขาแล้วเขาจะห้ามโอนให้ใครเด็ดขาด
เออ
นะครับห้ามโอนให้ใครเด็ดขาด
อืม
ทางอย่างเช่นทาง Zipmex ของเราจะไม่มีวันถาม
ครับ
บัญชีหรือ password อะไรของลูกค้าหรือว่าให้โอนมาที่นี่นะไม่มีวัน
อืม
เด็ดขาดเพราะว่ามันจะเจอพวกเพจปลอมพวกอะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็
อืม
อย่าไปเปิดบัญชีกับบริษัทหรือแพลตฟอร์มที่ไม่ได้ถูกกำกับดูแลโดยกลต.
ครับอืม
นะครับพยายามดูเว็บไซต์กลต.ก่อนว่าบริษัทนี้โอเคไหมอะไรต่างๆนะครับและเรื่องสุดท้ายก็คือว่าการลงทุนมันมีความผันผวน
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันมีความผันผวนเพราะฉะนั้น โปรดระมัดระวังนะครับมีวินัยทางการเงินหน่อย เวลาได้กำไรอาจจะแบบอย่าโลภมาก take profit ก็คือว่าเอากำไรมาหน่อยแล้วโอเคหรือว่าถ้ามันขาดทุนเยอะไม่ใช่แบบเอ้ยฉันรอไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นก็คุณก็ต้องยอมขาดทุนบ้างจะได้ไม่ต้องเสียมากกว่าเดิมนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องมีวินัยในการลงทุนด้วยนะครับ
อืมครับผมโอเคหลากหลายมุมมองหลากหลายคำตอบจากดรแบงค์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับดรครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมแล้วก็ฟังมุมมองจากดรก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับเรื่องของการลงทุนแก่นหลักๆก็คือวินัยนั่นแหละแล้วก็ความรู้ถ้ามีทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันทุกสินทรัพย์ทุกการลงทุน ก็น่าจะแสวงหาผลกำไรได้ไม่ยากเหมือนกันโอเคได้ครับวันนี้สำหรับ
ถูกต้องครับ
InfoQuest นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะรับชมข่าวสารหรือว่าประเด็นร้อนๆเรื่องของตลาดหุ้นตลาดคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆสามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรต่างๆก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารสำคัญนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับดรครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ